โคมแรกครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับลูกเพิ่นกำลังกินนมอยู่ครับพี่พรเปิดราคาเท่าใดครับ
เปิดราคาสี่หมื่นแปดพันค่ะ
โคมที่สองครับพี่พรเปิดราคาเท่าใดครับ
เปิดราคาสี่หมื่นสองพันเปิดราคาหนึ่งหมื่นแปดพันเปิดราคาหมื่นห้าพันค่ะ
ครับ ชุดที่ห้าครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับลูกวัยสามเดือนนะครับโคมเป็นชุดที่ห้าครับพี่พรเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดราคาสี่หมื่นเก้าพัน
ชุดที่หกครับพี่น้องครับเป็นงัวแม่ลูกเพศผู้นะครับวัยสามอาทิตย์นะครับโคมนี่ครับพี่พรเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดราคาสี่หมื่นสองพันค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดี เอฟ ซี พี่จ่าทุกทุกท่านนะครับอามือนี้นะครับบรรยากาศช่วงสี่โมงกว่าๆนะพี่พรเนาะ
จ้า
พี่พรนะครับมีงัวมาแบ่งปันหลายชุดเลยครับมือนี้หกชุดนะครับมีแม่ลูกสี่โคมนะครับกับงัวตัวผู้ราคาหลักหมื่นอีกสองตัวครับของงัวพี่พรก็อยู่บ้านสร้างกรนิคมนะครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญนะครับแม่ลูกสี่โคมเลยเนาะพี่เนาะมือเนาะ
จ้า
เป็นหกชุดเด้อพี่น้องนะครับเบิ่งน้ำกันยาวๆนะครับเดี๋ยวเราเบิ่งเริ่มจากโคมแรกนะครับนี่ลูกตัวแม่กำลังกินนมอยู่พอดีเลยนะครับโคมแรกครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับลูกเพิ่นกำลังกินนมอยู่ครับพี่พรเปิดราคาเท่าใดครับ
เปิดราคาสี่หมื่นแปดพันค่ะ
สี่หมื่นแปดนะครับต่อรองได้เนาะพี่เนาะ
ต่อรองได้ค่ะ
แม่สูงได้ครับพี่
แม่สูงร้อยสามสิบแปดบวกลบค่ะ
ร้อยสามสิบแปดบวกลบงัวลูกใดครับ
หัวลูกแรกค่ะ
งัวลูกแรกนะครับสี่หมื่นแปดพันนะครับต่อรองได้นะครับค่าโทรกระทอประกันให้สิบหมื่นเนาะพี่เนาะ
รับประกันสิบมือค่ะส่งฟรีร้อยโล
ส่งฟรีกะร้อยโลทุกตัวเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
อ่ะอาจจะไปเร็วๆแน่นะครับพี่น้องครับแม่สูงร้อยสามสิบแปดบวกลบงัวลูกแรกครับลูกไว้จักเดือนครับพี่ครับ
ลูกไว้สองเดือนกว่าค่ะ
สองเดือนกว่าครับอ้วนเด้อพี่น้องนี่ครับเป็นงัวไทยกลางเขาอย่าอ้วนนะครับกินนมแม่นมแม่มันก็ซีเต่านะครับกีบเล็บก็เท่าอ่ะปกตินะครับจมูกดำนะครับหูฟังสายกับงานเคยติดแท็กหูมาครับมีหูเจาะนะครับเขาแต่งให้แล้วนะครับเพศลูกคนดำพ่วงหางดำสี่หมื่นแปดครับขวัญจับจุหมองนางทับนะครับชุดแหละล่มก็จักมาแต่ใส่ทีล่มแห้ง
ลมแดด
ล่มล่มล่มแดดล่มห่อนเพศดำพ่วงหางดำนะครับนมสีเต่าสนใจก็โทรมาหาพี่พรได้นะครับเป็นงัวไทยกลางสูงหน่อยสามสิบแปดครับอ้วนๆเนื้อพี่น้องอ้วนเนื้อนั่งดีงัวกลางๆนะครับลูกกินนมสู่ไตแม่ผสมหรือเปล่าครับ
ยังค่ะ
ยังเนาะลูกสองเดือนลูกนี้อ้วนนะพี่น้องเบิ่งหอมหลังอ่าเบิ่งหน้าตานะครับอ่าหน้าตาเพิ่นนี่ครับบ่มีหม่องด่างหม่องแต้มเด้อโอ้ตันจุลูนี่ครับพี่น้องครับอ่าเบิ่งลูกสาวเพิ่งกินนมเดี่ยวเอาแขนนุ่มเจ้าของนะแขนนุ่มแล้วพี่
สำลักนม
สำลักนุ่มแล้ว <laughs> เอาสี่หมื่นแปดนะครับสี่หมื่นแปดพันนะครับราคาห้องครับโคมแรกสนใจโทรมาหาพี่พรได้ยังบนอิ่ม
น้ำมันอิ่ม
แม่เพิ่นอ้วนเด้อพี่น้องนี่ครับอ่างลึกๆสูงร้อยสามสิบแปดครับน้ำนมดีนะครับทำให้ลูกอ้วนปะต่อไปครับเป็นโคมที่สอง
ค่ะ จ้ะ
อ่ะป้องลูกมาทางพี่ ลูกงามเพื่อกัน นี่ครับลูกสาวเพิ่น อ่ะเขากล้องลูกเขากล้องอ่า นะครับโคมที่สองครับเป็นงัวแม่ลูก ลูกตัวแม่นะครับ ป้องไว้งัวหน่อยไหล โคมที่สองครับพี่พรเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดราคาสี่หมื่นสองพันค่ะ
อ่าสี่หมื่นสองนะครับต่อรองได้ นะครับเอาบรรยากาศพี่น้องอัดชุนมุนแนงว่าหน่อยนะครับนี่ลูกเพิ่น แม่มันสูงอะไรครับพี่ครับ
ร้อยสามสิบห้าบวกลบค่ะ
ร้อยสามสิบห้าบวกลบ นะครับสี่หมื่นสองครับเป็นโคมที่สองนะครับ สี่หมื่นสองพันแม่สูงร้อยอ่า สามสิบห้าบวกลบง้อลูกใดครับพี่
งัวลูกแรกค่ะ
ง้อลูกแรก นะครับ สี่หมื่นสองพันนะครับลูกเพิ่นอ้วนแต่ลูกเพิ่นไปจากเดือนแล้วครับพี่ลูกเพิ่น
ไว้สามเดือนค่ะ
สามเดือน อ่ะโมเป็นหยังเนี่ยผมยางอ่อมไปเบิ่งแม่มันก่อนครับเพศดำพ่วงหางดำนมสีเต่าครับ เป็นงัวไทยกลางนะครับสูงร้อยเท่าไหร่ครับพี่
สูงร้อยสามสิบห้าบวกลบค่ะ
ร้อยสามสิบห้าลบผมก็จำบ่ได้ ครับ อ่ะลูกสาว ลูกไปจากเดือนครับ
ไว้สามเดือนค่ะ
สามเดือน นี่ครับลูกสาวเพิ่นพี่น้องคลิปหูดำจมูกดำ อ้วนคือเก่าวันหมู ตันแห้ง ตันแห้งครับ สี่หมื่นสองนะครับต่อรองได้ครับค่าทุกทอนกับประกันให้ทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
ค่ะ
นะครับขีบเรียกขอเท่าปกตินะครับ เป็นชุดที่สอง เดี๋ยวเบิ่งลูกมันก่อน อากาศห่อนตะเว้นหลายทีเลย
แม่นค่ะ
อุ้ยแดดสี่โมง นี่ครับลูกมันอู้สุดยอดหนาเด้อพี่น้องเพศ ดำพ่วงหางดำลูกสาวนะครับ นี่แม่เพิ่นสูงหน่อยสามสิบห้าเปิดไปสี่หมื่นสอง ราคาห้องครับต่อรองได้ นี่ครับลูกสาววัยสามเดือนแม่ผสมหรือเปล่าครับพี่
ยังค่ะ
ใช่ลูกเขาหุ้ม อ่านะครับโคมที่สองนะครับสนใจโทรมานะครับสี่หมื่นสองพันนะครับต่อรองได้เป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับพี่น้องครับนี่ลูกเพิ่นตันตันจังสีเด้อ ลูกสาววัยสามเดือนครับแม่กะผสมหรอครับพี่
ยังค่ะ
ยังอ่ะ
ค่ะ
โคมที่สองสี่หมื่นสองครับ ต่อรองกันได้แม่สูงหน่อยสามสิบห้าบวกลบนะครับ นี่ลูกงามๆเด้อพี่น้องลูกงามนะครับ งัวหน่อยเพิ่นติดกัน เป็นโคมสอง ต่อไปครับไปเบิ่งชุดที่สามครับพี่ครับ
จ้า
ชุดที่สามนะครับเป็นงัวเพศผู้นะครับวัยจักเดือนครับพี่ครับ
ไปเก้าเดือนค่ะ
วัยเก้าเดือนนะครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดราคาหนึ่งหมื่นแปดพันค่ะ
หนึ่งหมื่นแปดนะครับหนึ่งหมื่นแปดพันเด้อพี่น้องวัยเก้าเดือนนะครับนี่ เป็นพอพันธุ์คุ้มฝูงเลยเลยนะครับ พี่น้องเมืองนอกเพิ่นนะครับหนังหนาดีสูงอะไรครับพี่ครับ
สูงร้อยยี่สิบห้าบวกลบค่ะ
ร้อยยี่สิบห้าบวกลบ หนึ่งหมื่นแปดพันเด้อพี่น้องราคาห้องครับท่านใดกำลังมองหาอ่าเป็นพอพันธุ์คุ้มฝูงก็ได้ครับหรือเอาไปคุ้นก็ได้พี่น้องนี่ครับแข้งขาใหญ่ๆเนื้อหนังดีนอกตั้งโจโก้ครับฟันจับจมองนางทับนะครับ จีบเล็บข้อเท้าปกตินะครับ ไว้เก้าเดือน หนึ่งหมื่นแปด นะครับเนื้อหนังมันดีแห้งเนาะพี่เนาะอ้วน
ค่ะ
อ้วนเด้อพี่น้องพี่ครับ ไข่สีดำครับปากกระบอกสีดำห่วงหางดำ เป็นพอพันธุ์คุ้มฝูงเลยนอกเพื่อนนะนะคือโผดเนี่ย สนเข้าแล้วนะครับ ไปเป็นคุ้นก็ได้ครับพี่น้องคุ้นก็ได้เป็นพอพันธุ์คุ้มฝูงก็ได้ นี่ครับ ราคาหมื่นแปดห้องครับหมื่นแปด เพิ่นอยากเข่าคอกไปก็มูนะครับเหลือเพิ่นตัวเดียวละ เป็นชุดที่สาม สูงร้อยยี่สิบห้า ลงยานหลักละ เพศผู้ นะครับเพศผู้เด้อหนึ่งหมื่นแปด สูงร้อยยี่สิบห้าบอกลบค่าทุกค่าทอนพี่ประกันให้นะครับเนาะ
ค่ะรับประกันค่ะสิบมือค่ะ
เป็นชุดที่สามนะครับชุดที่สาม นี่ครับขีบเล็บขอเท่า ปากกระบอกเพิ่นนังนาดี นะครับก็จะเป็นมีก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะเพศผู้เนาะ
จ้ะ
ไปหาเดือน นะครับเอาเพื่อจะไปหาหมูละต่อไปนะครับไปเบิง อ่าเป็นชุดที่สี่ครับพี่น้องบัด ต่อไปครับพี่น้องครับเป็นชุดที่สี่ครับเป็นง้อเพศผู้ครับวัยห้าเดือนนะครับ อ่าพี่พรเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดราคาหมื่นห้าพันค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพันครับพี่น้องซ้ายขุนนะครับเอาไปขุนนะครับหนึ่งหมื่นห้าพันเด้อไว้ห้าเดือนเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
นะครับแข้งขาใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่หนึ่งหมื่นห้าพันเพราะนี่เป็นเชือก
ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดอ่าคุ้มเอียงคุ้มเร่งด่วน
คุ้มเสือก <laughs> คุ้มดวน
<laughs> คุ้มเชือกคุ้มเร่งด่วน
<laughs>
นะครับ ใหญ่แห้งพี่น้องเอ้ยแข้งขาใหญ่ครับไว้ห้าเดือนนี่ครับ เอา หนึ่งหมื่นห้าพันนะครับ ต่อรองได้ป่ะพี่ได้เนาะ
ค่ะต่อรองได้ค่ะ
เอาไปเป็นซ้ายคุ้นครับพี่น้องกะจะมีคอเท่าข้างหลังมันบ่งามปานใดเด้อเพิ่นล่มไปหน่อยนึงนะครับพี่น้องนี่ข้างหลังข้างหน้าปกตินะครับเอาไปขุนนะครับ หมื่นห้า งัวไปตะใหญ่ไปหนาหลายแห้ง สูงอะไรครับพี่เริ่มทำ
สูงร้อยยี่สิบบวกลบค่ะ
ร้อยยี่สิบลบไม่หาเดี๋ยวเบิ่งอีกฝั่งนึง นะครับ เพิ่นบ่เป็นเชือก
ค่ะ
<laughs> งัวไว้เป็นเชือก เป็นชุดที่ สี่นะครับสี่สี่งัวเทศผู หูอยู่ดอกแต่ว่าบ่เป็นเชือก เอานะครับสนใจก็โทรมาหาพี่พรได้มาเบิ่งอายุหนาคอกอะไรนะครับหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับแบ่งปัน ไปขุนนะครับเอาไปขุน สายขุน มีคุ้มเล็งด่วนพร้อม นะครับหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับ เป็นชุดที่สี่ครับต่อไปไปชุดที่ห้าครับพี่บัดนี้ครับ
ค่ะ
ต่อไปครับชุดที่ห้าครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับลูกวัยสามเดือนนะครับ โคมเป็นชุดที่ห้าครับพี่พรเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดราคาสี่หมื่นเก้าพันค่ะ
สี่หมื่นเก้านะครับพี่น้องครับสี่หมื่นเก้าพันนะครับต่อรองได้นะครับแม่มันสูงเลยครับ
สูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบ
ร้อยสี่สิบห้าบวกลบงัวลูกสองเนาะ
ค่ะ
นะครับแม่เพิ่นเป็นบรามันลูกผสมครับพี่น้องลูกเพศผู้ วัยสามเดือนประมาณนี้นะครับ นี่ครับลูกลูกไส้เพิ่น นะครับแม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบตัวใหญ่นะครับ เปิดไปสี่หมื่นเก้ามันมาเพ่
ค่ะ
สี่หมื่นเก้าต่อรองได้นะครับ นี่เด้อขีบหูดำครับจมูกแม่เพิ่นสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับหน้าขาติดโบด เพิ่นผสมแล้วบ่ครับ
ยังค่ะยัง
ยังอ่ะ
ค่ะ
ลูกเพิ่นโอ้เป็นตัวดีเติบตัวนี้เนาะ
ค่ะงามอยู่ค่ะ
หนาหนังหนาดี นะครับลูกไส้ วัยสามเดือนกว่า เขาเจ้าไหนสมหลอดไหมมันจักนี่
ค่ะ
ครับลูกไส้ไปสามโคมเป็นชุดที่ห้า นะครับ งัวแม่ลูกลูกผู้ครับ แม่สูงร้อยสี่สิบห้างัวลูกที่สอง นะครับเพศแม่เป็นสีดำพ่วงหางดำ นมสีเต่ามีติงสองติงนะครับ ติงข้างหลังติงหนึ่งแล้วก็ฝั่งขวาอีกติงหนึ่งนะครับ สี่หมื่นเก้า ส่งฟรีกับร้อยกิโลครับพระทุกทอนกับประกันให้สิบหมื่นครับ อากาศร้อนห่อนพี่น้องเลย ขนาดสี่โมงเช้าได้นี่ พอย้อนสีเที่ยง ครับส่งฟรีกับร้อยกิโลเป็นบรามันลูกผสมครับแม่พัน งัวเครื่องดำนะครับเด้อ ลูกไส้พัน ให้ลูกงาม นี่ลูกไส้หน่อย อ่ะนะครับสี่หมื่นเก้าครับสนใจโทรมาหาพี่พรนะครับเป็นชุดที่ห้า ต่อไปไปเบิ่งชุดทุดท้ายครับพี่พร ชุดที่หกครับพี่น้องครับเป็นงัวแม่ลูกเพศผู้นะครับวัยสามอาทิตย์นะครับโคมนี่ครับพี่พรเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดราคาสี่หมื่นสองพันค่ะ
สี่หมื่นสองพันนะครับหัวแม่เพิ่นเกือบหัวหลุนพี่น้อง
ค่ะ
สี่หมื่นสองพันนะครับต่อรองได้ นั่นเจอกอหญ้ากินเลยบัดนี่กอเดียวหันละ สี่หมื่นสองพันครับแม่สูงอะไรครับพี่ครับ
แม่สูงร้อยสามสิบแปดบวกลบค่ะ
ร้อยสามสิบแปดบวกลบง้อลูกใดนะครับ
หัวโลกที่สองยืนค่ะ
ลูกที่สองยืนนะครับ ลูกเพิ่นนี่ตันดีเนาะ
ค่ะ
ไม่สามอาทิตย์มาครับ
แม่นค่ะสามอาทิตย์ค่ะ
พี่น้องเลยสี่หมื่นเท่าไหร่ครับพี่
สี่หมื่นสองพันค่ะ
สี่หมื่นสองครับ แม่มันก็สิมีหนาลายอยู่เด้อพี่น้อง นี่ครับมีขนแซมตรงหน้าผากเพิ่นครับขีบหูดำจมูกสีดำเขามีซ้ำนี่แหละครับเป็นง้อเขาบี่ เกือบลุ้นนั่นแหละ อันที่ว่าลุ้นกับลุ้นไปเลย <laughs> ลูกที่สองยืนนะครับ
ค่ะ
ไปสามอาทิตย์ นะครับโอ้ลึกดีครับพี่น้องลึกดีงวดเลย อ่านมเพิ่นสีเต่านะครับพ่วงหางดำเพศดำ ชุดที่หกนะครับ สี่หมื่นสองพันนะครับ ต่อรองได้ส่งฟรีร้อยโลนะครับ นี่ลูกไส้เพิ่น สิมาดมเอียงแล้วบ่ให้กินนะ
บ่แม่นยาลูกบ่แม่นยากล้องบ่แม่นยา
เพิ่นสิมากินหญ้า
<laughs> กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว
เรียน
โอ้โอ้อ้วนดีนะแม่เพิ่นเนาะ
ค่ะ
เอาง้อลูกที่สองยืนขึ้นแล้วบัดนี้
อย่าเล่นน้ำน้องอย่าเล่นน้ำน้อง
ว่ามันจับปูใส่กระด้ง ง้อหน่อยหลายโต นี่ครับลูกเพิ่นโคตรจึงเหงืองอยู่หนอกเพิ่นเนาะโหดเนาะ
หนังหนาดีนะคะ เบื้องขาไง
เอา นะครับ พุ่มที่ ชุดที่หกพุ่น นะครับสนใจโทรมานะครับ สี่หมื่นสองพันต่อรองได้แม่สูงร้อยเท่าไหร่พี่
ร้อยสามสิบแปดบวกลบค่ะ
ร้อยสามสิบแปดบวกลบนะครับพี่จ้าก็ลืมนะมันหลายตัว <laughs> หกชุดเด้อพี่น้องมือนี่ครับ
<laughs> สิเขาห่มอย่างเดียว
แม่ลูกซีโคมนะครับอ่าแล้วก็ไปล่ะไปหาห่มแล้วมันห่อน
เขาห่ม ห่อนแห้ง
ห่อนอีดีเด้อพี่น้อง อากาศโหด โคตรจึงเหงืองอยู่ลูกเพิ่น นี่ครับแม่ลูกสี่โคมครับงัวผู้สองตัวนะครับสนใจตัวใดโทรหาพี่พรได้ครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญนะครับสนใจตัวใดก็โทรหาพี่พรนะครับเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเลยนะครับ เฟซบุ๊ก กับอัมพรบุญสิรินะครับอยู่บ้านสหกรณ์เด้อพี่น้องมีมาฝากมาตอนพี่น้องหกชุดมือนี่นะครับแม่ลูกสี่โคมแล้วก็แม่อ่า งัวผู้อีกสองตัวนะครับอากาศร้อนๆครับอาจจะไปเร็วๆแน่นะครับถ้าเบิ่งตัวใดบ่ครบถ้วนกะ มาเบิ่งหน้าคอกกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับกับพี่พรครับขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ